เปิดสัมภาษณ์ สนธิ คุยกับ คุณอ้อย คู่กรณีทนายตั้มฟ้องคดีฉ้อโกง เจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาทลั่นสายไปแล้วไม่รับขอขมาไม่มีทางหยุดคดีเตรียมเดินสุดซอย ร้องสภาทนายความถอดออกจากทนายและร้องสรรพากรสอบเลี่ยงภาษีปูดเบื้องหลังมีขบวนการฟอกเงินเตือนไปทำอะไรใครไว้เวรกรรมกำลังตามอยู่ วันนี้ สามสิบ ตุลาคม เฟซบุ๊ก คุยทุกเรื่องกับสนธิหรือสนธิทอล์กเผยแพร่วิดีโอคลิปนายสนธิลิ้มทองกุลพูดคุยกับนางสาวจตุพรอุบลเลิศหรือคุณอ้อย เศรษฐินีเจ้าของธุรกิจที่ประเทศฝรั่งเศสที่แจ้งความดำเนินคดีต่อนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มในข้อหาฉ้อโกงจากการชักชวนให้ลงทุนธุรกิจลอตเตอรี่ออนไลน์ จำนวน สอง ล้านยูโรหรือประมาณ เจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาท คำถามแรกนายสนธิถามว่ามีคนสงสัยว่าถ้าทนายตั้มมากราบเท้าแล้วขอขมาคุณอ้อยอาจจะใจอ่อนและยอมถอดเรื่องราวถามตรงนี้ให้ชัดเจนว่าคุณอ้อยว่ายังไง คุณอ้อยกล่าวว่าสายไปแล้วค่ะถามว่าไม่มีทางแล้วใช่ไหมคุณอ้อยกล่าวว่าไม่มีทาง คำถามที่สองมีคนปล่อยข่าวว่านายสนธิรับเงินรับทองรับงานคุณอ้อยมามีความเป็นไปได้ไหมที่นายสนธิรับเงินมาเพื่อจัดการทนายตั้มนายสนธิกล่าวว่าคุณอ้อยให้ของผมมา ผมยอมรับและผมก็รับเพียงแค่นี้ได้แก่ไวชาโตลาฟิตปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นไวน์ที่ดีมากแต่เผอิญผมไม่ทานไวน์และช็อกโกแลตอีกหนึ่งถุงนี่คือทั้งหมดที่คุณอ้อยให้ผม ผมให้สัจจปฏิญาณเลยกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายผมจะไม่มีวันที่จะขอตังคุณอ้อยถ้าผมผิดคำพูดผมขอให้พี่หน้าฉิบหายไปเลยเพราะผมทำงานชิ้นนี้ผมอยากจะให้คุณอ้อย ผมเล่าให้ฟังแล้วกันและคุณอ้อยสามารถยืนยันได้ว่าสิ่งที่ผมพูดจริงหรือไม่จริงผมนั่งอยู่เฉยๆก็มีคนมาบอกผมว่ามีคนที่อยู่ต่างประเทศคนหนึ่งถูกทนายตั้มฉ้อโกงไปด้วยเงินประมาณสองล้านยูโรเจ็ดสิบกว่าล้านบาท แล้วเจ้าทุกข์เขาแจ้งความแล้วก็เลยจะมาปรึกษาผมเห็นว่าผมเป็นขาใหญ่ในวงการที่ไม่มีใครซื้อตัวผมได้นั่นคือทนายของคุณอ้อยเข้ามาเล่าให้ฟัง นายสนธิถามว่าผมไม่เคยเจอและไม่เคยรู้จักคุณอ้อยเลยใช่ไหมคุณอ้อยกล่าวว่าใช่ค่ะไม่เคยนายสนธิกล่าวว่าผมพูดกับทนายบอกว่าโอเครับเรื่องไว้แต่ผมต้องเจอคุณอ้อยให้ได้ ผมบอกว่าถ้าคุณอ้อยไม่สะดวกที่จะมาเมืองไทยผมจะส่งคุณนพรัตน์พรวนสุขบรรณาธิการข่าวการเมืองและกระบวนการยุติธรรมเครือผู้จัดการไปที่ฝรั่งเศส พร้อมทีมงานเพื่อไปสัมภาษณ์คุณอ้อยให้รู้ชัดเจนว่าสิ่งที่กล่าวหานั้นมาจากปากคุณอ้อยเผอิญคุณอ้อยก็เดินทางมาที่ประเทศไทยมาปากช่องปีหนึ่งมา สามถึงสี่ ครั้ง ก็เลยได้นัดกันโดยที่เขาแวะมาหาผมที่บ้านพระอาทิตย์ทั้งหมดนี้ใช่ไม่ใช่คุณอ้อยตอบว่าใช่ค่ะไม่มีอะไรมากกว่านั้น นายสนธิกล่าวว่าผมเคยพูดไปแล้วผมเป็นคนปฏิบัติธรรมทุกวันผมก็ถามคุณอ้อยว่าพี่อ้อยห้อยพระอะไรคุณอ้อยบอกว่าไหว้ท้าวเวสสุวรรณอยู่องค์เดียวแต่ไหนแต่ไรมาแล้ว เผอิญในห้องพระมีมุมมุมหนึ่งซึ่งผมบูชาท้าวเวสสุวรรณผมก็นึกเออใช่ผมก็กราบท้าวเวสสุวรรณผมก็เลยให้คุณอ้อยขึ้นไปกราบท้าวเวสสุวรรณใช่ไม่ใช่คุณอ้อย คุณอ้อยตอบว่าใช่ค่ะนายสนธิกล่าวว่าคุณอ้อยเข้าไปกราบแล้วคุณอ้อยบอกว่าขนลุกซู่เลยเพราะว่าท่านรับทราบแล้วผมเห็นความศรัทธาที่คุณอ้อยมีต่อท้าวเวสสุวรรณ ผมก็เลยแบ่งท้าวเวสสุวรรณองค์หนึ่งให้คุณอ้อยตามรูปที่เราลงไปใช่ไม่ใช่คุณอ้อยกล่าวว่าใช่ค่ะนายสนธิกล่าวว่าทั้งหมดนี้มีอยู่แค่นี้ใช่ไหมคุณอ้อยกล่าวว่าใช่ค่ะ นายสนธิกล่าวว่าทนายตั้มแกว่งเท้าหาเสี้ยนหาเรื่องหาราวผมไม่ใช่คู่กรณีกับมันเป็นคุณอ้อยกับมันมิหนำซ้ำแล้วยังมีทีมงานของหมาตัวไหนก็ไม่รู้โทรศัพท์ไปข่มขู่พยานสองคน ข่มขู่แบบรู้นะว่ามีลูกเรียนอยู่โรงเรียนอนุบาลสองคนใช่ไหมทั้งหมดนี้เป็นข้อเท็จจริงถ้าผมพูดอะไรไม่จริงให้คุณอ้อยตอบเลยว่าไม่จริงผมเชื่อว่าคุณอ้อยตอบว่าทุกอย่างตรงนี้จริงหมดจริงไหมครับคุณอ้อยคุณอ้อยตอบว่าจริงค่ะ ทีมงานถามว่าอยากให้คุณอ้อยพูดถึงตอนเจอนายสนธิครั้งแรกคุณอ้อยกล่าวว่ามากับทีมของทนายเองเข้ามาพบคุณสนธิไม่ได้ผ่านคุณสนธิบอกให้มานะไม่มีมาด้วยความประสงค์ของตัวเองตรงๆนายสนธิถามว่าแล้วผมเคยรีดไถอะไรคุณอ้อยกล่าวว่าไม่ค่ะใจดีมากนายสนธิกล่าวขอบคุณเรื่องไวน์และช็อกโกแลตทั้งหมดนี้คือค่าจ้างที่คุณอ้อยให้ผม ถามว่าพี่อ้อยให้อะไรผมไหมให้ให้ไวน์หนึ่งขวดและช็อกโกแลตหนึ่ง ถุง นายสนธิกล่าวว่าเรื่องของทนายตั้มนั้นคุณอ้อยมีจุดเริ่มต้นตอนนี้ลุกลามเป็นไฟลามทุ่งมีคนมากมายออกมาร้องเรียนแล้วตอนนี้ทุกเรื่องทุกแง่มุมทุกมิติผมจะเรียนให้คุณผู้ชมทราบ และนายสิทธาเบี้ยบังเกิดทราบผมไม่เคยทะเลาะกับใครแต่ใครอย่ามาทะเลาะกับผมนายชูวิทย์กมลวิสิทธิ์ทะเลาะกับผมรับงานมาผมไม่หยุดเลยจนกระทั่งนายชูวิทย์หนีไปสกอตแลนด์แล้ว เก็บตัวเงียบนายสิทธาผมเคยพูดว่าเป็นเด็กเมื่อวานซืนมาทะเลาะกับผมแล้วด่าผมใช้คำพูดหยาบคายว่าไอ้ลิ้มผมจะบอกนายสิทธาว่าผมจะเดินสุดซอยกับคุณไม่ต้องมาขออะไรกับผมแล้วและไม่มีใครไปขออะไรผมได้ สิ่งแรกที่ผมจะทำผมกำลังจะร้องเรียนสภาทนายความอาทิตย์หน้าให้ถอดถอนออกจากการเป็นทนายเพราะผิดจริยธรรมทนายอย่างมากพ้นอาทิตย์หน้าอีกอาทิตย์หนึ่งผมจะเรียบเรียงร้องเรียนไปที่กรมสรรพากร เรื่องที่หนีภาษีหลายเรื่องและผมรู้ด้วยว่าเบื้องหลังมีขบวนการฟอกเงินอีกขบวนการหนึ่งอยู่ผมมีหลักฐานหมดแล้วนายสิทธาเบี้ยบังเกิดภาษาบูลิมเขาว่าคุณมีชีวิตอยู่มิสู้ตายไปยังจะดีสักกว่า ยังมีเรื่องอีกเยอะเกี่ยวกับทนายตั้มหมดจากคุณอ้อยไปแล้วยังจะมีน้องหนึ่งบางปูปอคดีแตงโมแซนคดีแตงโมเรื่องต่างๆหลายเรื่อง นายสิทธาเชื่อหรือเปล่าไม่มีใครในประเทศไทยกล้ากับคุณผมก็เลยเปิดคุณก่อนจนกระทั่งตอนนี้เขื่อนมันแตกแล้ว อะไรที่คุณทำเอาไว้กับชาวบ้านเขา มันเริ่มไหลเข้ามาแล้ว คุณอาจจะไม่เชื่อเรื่องเวรกรรมแต่ผมจะพูดอย่างหนึ่งว่าคุณอ้อยทำบุญทำกุศลเขามีเมตตาให้ประชาชนหลายคนติดต่อคุณไปหวังว่าคุณจะช่วยแต่คุณก็ไม่ได้ช่วยเขาแต่คุณเก็บเงินเก็บทองเขาไป เวรกรรมมันกำลังตามคุณอยู่นะกฎแห่งกรรมหนีไม่พ้นหรอกคุณสิทธาเบี้ยบังเกิดคุณอาจจะไม่เชื่อแต่ผมเชื่อนายสนธิ กล่าว